สวัสดีค่ะ อยู่กับนุ่นนะคะ ในช่องหมูนุ่น Channel นะคะ ตอนนี้ก็เสี่ยหมูกลับมาจากเกี่ยวข้าวแล้ว กำลังทำอะไรนะ
ฮะ
ทำอะไร
กินต้มไก่
กวนตีน เป็นยัง
โอ้ตกแห้งตัวละ
เป็นยังต้องใส่น้ำอะ
ฮะ
ใส่น้ำทำไมอะ
บ่ให้ดอกมันไหม
นะคะเรามีน้ำเคี่ยวด้วย หยอดใส่ ไปหลอกคอ
สารรอลื่น
มาดู skill การเจาะ จะเอาไปเฮ็ดอีหยังนี่
หือ
จะเอาไปเฮ็ดอีหยัง
เฮ็ดตัวนี้
ไหนนี่เหรอ
นี่เห็นหูน็อตสองหูบ่
นี่เหรอ
บีบครับบีบ
นี่ค่ะคืออันที่เสร็จแล้ว ฝนตกนะคะ
โอ้แม่ก็หลุดหัวใส่ว่ะ
หือ
แม่ก็หลุดเลย
คือหมูกระทะอยู่
บอกว่าซื้อมาสองชุดเลย
โอ้ย
โอนเงินให้น้อง300บอกว่าให้ซื้อมาเลยคุณ เห็นเนื้อ นอนมันสุก
เอาใช้ว่าตาหน่อยเรียก ฮะ
โอ้มื้อนี้วันเกิดน้องก็เลยซื้อมากินน้ำกันน้ำยางน้ำกิน พอเราหลาบอยู่แต่เราไม่ได้ย่าง
เอียง
หมูไหม
เนี่ย ว่าซื้อมาอย่างเป็นยังไงไปล่ะ
ไม่ได้เห็นเราสาวตกเลย
โอ้ไปทำไมระบาด
นุ่นไม่ได้บอกคนอื่น
เอาสิไปพูดอยู่ว่านี่เถียงกัน
เอาล้อเตาไปยังสั่น
เดี๋ยวมาใส่หม้ออันจิ้มจุ้ม
มันสิจิ้มจุ่ม
โอ้
ครับตาหน่อย ไอ้บอกเราแม่ลาบเบิดเด้ มันแม่นเราแบ่งไปลาบหรอวะ
ไม่รู้ ฝนตกนะคะสั่นพวกเจ้าก็ไปย่างกินเองโลดข่อยก็สิกินจิ้มจุ่มแล้วข่อย
เออว่า เนี่ยบอกว่าเรื่องของกู ไปน้ำเขาไอ้แดดซ่อนไฟไปไอ้แดดวะ โอ้ เดี๋ยวไหนมันก็หึงเมียอยู่ตัวละ ไปแดดนะ
โอ้ยปากเก่งบักหลงน่ะ
เออบอกทั้งรถโอ้ยข่อยมีผู้สาวหลายหม่องข่อยมีเมียหลายหม่องนะ
ญาติเขาทิมก็ยังนี่
ยังไงมันบ่มีอ้วนดอกอ้วน
เออ
อีอ้วนมันมีรถมีล่าเด้ฐานะเขาดีเด้
อืม
เงาตัว มันก็ได้กินได้อยากกันย้อน เนี่ยคนนี้
อิหยังนี่
มันหลุด
มันติด ว่าหลายหู้กันบ่เฮ้ย
ห่วย อันนี้ยังบ่แล้วเด้นี่ ยังเหลืออีกตรงกลางอีก ตรงกลางแต่ว่าเจาะตรงหูหนึงอีก6หู แต่นี่ทางข้างมันมี อันละ2หูจะ6เล่าเนาะก็12อันแล้ว
ส่วนเดี๋ยวมาเบิ่งหมูมันขึ้นบ่
หัวไทย
มันเกือบตายตัว
บ่
ได้เบิ่งหยังนอนหลับ
มันเกือบตายแล้วหมูมันขึ้น
เป็นหยัง
มันไปเผาอันนั้นเด้ไฟลุกขึ้นดีมันเอาหนาไว้ไกล ว่าแต่มึงหัวโลนโมโหกแล้วผมหายเบิด
โอ้ยเต้นโยงกงเกงเลยเหรอข่อย เอานิ้วนั่นน่ะ นิ้วนวดน่ะ เราเคลียร์ลงน้ำมัน
ไฟมันลุก
บัดนี้เอาน้ำมาดับเนาะ
เกือบแล้วเกือบผมสิบ่มีแล้ว
เอา
กลายเป็นติดพริกไว้อีกแล้ว
บวชเลย
บวชแค่นี้ที่หนังเราสิเปื่อยอ่ะ
หนังหนาที่เปื่อยหมดแล้ว
ดิบ
มันน้ำมันโซล่าบ่
บ่น้ำมันเครื่อง
มันติดเนี่ยมันมีเชื้อเพลิงอยู่
มันเครื่องเก่า
โอ้
จอบ่ตรงว่ามันใส่ได้บ่เนาะบาดนี้
เอาไปเฮ็ดอีหยังนะอธิบายเบิ่งยังบ่เข้าใจเลย
นี่เฮ็ดหัวนี่แหม นี่แหม
เอาแล้วคือเจาะลายหูแท้
ก็มีตั้ง6อัน อันนี้มี6อันกันอันนึงใส่ข้างหัวอันนึงใส่
อ๋อแล้วก็ตัดนะ
ข้างหลัง อืม
ก็จะรุนแรงประมาณนึง
อยู่เบิดคืออันละบาสัต
บ่ได้ขับรถนิวฮอลแลนด์เขาว่า ซึ่ง
บ่แล้ว
ลุง พ่อใหญ่อิหยังเกาะผัวยี่ตีไหมพ่อใหญ่ดม
ตะดม เอาไปตัดเจ้า
นี่ก็ไปตัด
เนี่ยข่อยก็สิว่าเจาะอีก
จอใส่
เจาะมองเฮ็ดมองกลาง อีกหู
ตัดออก
เส้นก็มีขีดไว้ให้ เบิ่งหูนี่ล่ะ
เอาสองหูตัวนั้นตัว
โอ้
ระยะหูรถกับโตขบวนนั่นมึงวัดมาเรียบร้อยเริ่มต้นนี่
วัดน้ำตัวนี้แหละ
บ่
แต่ว่าเบิ่งเนื้อเบิ่งหูมันมาตรงตัดวางกลางกันเลย
ตัดซื้อเสียนเลย
ฮะ
ตัดซื้อเสียนเลย
บ่ เรื่องเทียข่อยเจาะหูมามันชิดเสียงจังซี่นะก็เจาะยับมาไอ้ตัดยับมาเนี่ยจังหน่อย อย่าให้มัน ชิดเสียนลายมันสิบ่แข็งแรง
ซื้อมาบักแพงหัวก็ได้ใส่นี่แหละ
โอ้ใส่เรื่อยอยู่
คือว่าห่าง
ฮะ
คือว่ามันห่าง
มันเข้าใจผิดนิดหน่อย มองนี่มันหลวมนี่
มันต้องตั้งเอาจากนี้เร็วก็เอาสายพานขึ้นอีก
บ่ นี่มันหลวมมองนี่มันหมุนตามมันมีน็อตขันไปว่าแม่มันคือหมุนตามวะอันนี้มันบ่หมุนเลยอันนี้บ่หมุน
ปึกเด้จั่งซั้น
มันมีน็อตขันล็อกหมองนี้ล็อกแกนมัน
ถ้าเอาขึ้นว่าพี่ตัวนี้มันก็สิเร็วหมุนเร็ว เอาขึ้นมาเรื่อยๆตัวนี้มันก็สิ อันนี้มันสิตั้งได้
หมุนเร็วแต่มันบ่แห้ง
มันบ่แห้ง
เข้าใจนะครับเร็วกับแรงไม่เหมือนกันนะครับ
เอาท้ายมาก็คือท้ายมามันบ่เข้าใจ มูเล่อันใหญ่อันเล็ก
แนมบ่เห็นว่าเออ
โอ้ย
จะคุณลม
คมเนี่ยนั่นน่ะ
เปลี่ยนสงสัยอารมณ์
บอกว่าคมบ่ได้บอกว่าอารมณ์ เอาเล็กฉากกันมา
เจ้าบ่โทรศัพท์ ถ่ายคลิปเด้ถ้ากูซื้อให้แล้ว
ทำมาไทยมึง
ถ้าบ่ถ่ายกูหยุด
อืม
กูสั่งออปโปมาให้นี่ราคา1,500นี่
โอ้สั่งพันหามันสิกล้องมันสิชัดพอ
เอาของเขาไปจำนำ
อ๋อมึงอย่าไปซักใส่
โทรศัพท์เขาไปจำนำแล้วเขาบ่มีเงินไทยเขาหลงของหลุดจำนำนะ
โอ้จำนำคาราโอเกะนะ
บ่แล้วจำนำเลยลูกจำนำ
ที่นึกว่าจำนำอยู่คาราโอเกะพยาบาล
บ่เขาจะเอาเขา จัดการให้ดีเลย ถ้า บ่ถ่ายคลิปกูยึดกูให้ของกูไปใส่
ฮะ
กูยึด ถ่ายคลิปยังไงไป รถไถ
บ่ เว้านำเว้าแต่นำผู้สาว
เออ บอกแต่น้ำผู้สาวมันสิมีเวลาใส่ไปถ่ายคลิปตะปาด
บ่มีบ่มี
ขี่นี่
บ่มี
ไปก่อนนะไปทำจิ้มจุ่มก่อนนะ
เออไป
ไปใส่ ถือมาบ่